จังหวัดสตูลและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะจัดตั้งศูนย์อิสลามป้องกันยาเสพติดกระทรวงมหาดไทย ทางภาคีเครือข่ายคนไทยพุทธจากทั่วประเทศขอคัดค้านการจัดตั้งกรมฮาลาลกระทรวงอุตสาหกรรมและศูนย์อิสลามป้องกันยาเสพติดกระทรวงมหาดไทยด้วยเหตุผลดังนี้นะครับข้อหนึ่งการจัดตั้งกรมฮาลาลและศูนย์อิสลามเพื่อป้องกันยาเสพติดอาจจะฝ่าฝืนขัดหรือแย้งละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยไม่ทำประชาวิจารณ์ก่อน ครับแล้วก็ที่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับอาจละเมิดนะครับมีหมวดสี่นะฮะมามาตราสี่หมวดหนึ่งมาตราสี่มาตราห้าหมวดสามสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย มาตรายี่สิบห้ามาตรายี่สิบหกมาตรายี่สิบเจ็ดมาตราสามสิบเอ็ดมาตราสี่สิบเอ็ดมาตราสี่สิบสามมาตราสี่สิบหก หมวดสี่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยมาตราห้าสิบมาตราห้าสิบสามมาตราห้าสิบแปดมาตราหกสิบเอ็ดหมวดหกแนวนโยบายของรัฐ มาตราเจ็ดสิบมาตราเจ็ดสิบห้ามาตราเจ็ดสิบเจ็ด ข้อสองอาจผิดประมวลกฎหมายอาญาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้า สามอาจผิดต่อพรบพระราชบัญญัติว่าการวินัยการเงินการคลังปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อสี่ตาฮาลาลไทยที่คณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทยกำลังถูกฟ้องเป็นจำเลยอยู่ในชั้นศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ณ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ คดีหมายเลขดำที่ทปหนึ่งเก้าห้าทับสองห้าหกสอง คดีหมายเลขแดงที่ทปสองสองสามขีดสองห้าหกห้า คดียังมิได้มีคำพิพากษาตัดสินถึงที่สุด จึงเกรงว่าจากการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาล ข้อต่อไปนะครับข้อห้านะครับ ขัดต่อบทบัญญัติในคัมภีร์อัลกุรอานฉบับที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับจากหอสมุดแห่งชาติแล้วก็อีกหลายๆฉบับนะครับ ตามซูเราะห์ที่ สองนะครับบทที่สองนะครับ อายะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามย่อหน้าที่เจ็ดสิบสามนะครับที่บัญญัติว่าที่จริงที่พระองค์ทรงห้ามพวกเจ้านั้น เพียงแค่สัตว์ที่ตายเองและสัตว์และเนื้อสุกรและสัตว์ที่ถูกเปล่งเสียงที่มันเพื่ออื่นจากอัลเลาะห์ และท่านใดได้รับความคับขัน โดยมิใช่ผู้สาะแสวงหาและมิใช่เป็นผู้ละเมิดขอบเขตแล้วไซก็ไม่มีบาปใดๆแก่เขาแท้จริงอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอ อายะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แท้จริงบรรดาผู้ที่ปิดบังสิ่งซึ่งส่วนหนึ่งของคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ได้ทรงประทานลงมาและนำสิ่งนั้นไปแลกเปลี่ยนกับราคาเล็กน้อยชนเหล่านั้นมิได้กินอะไรเข้าไปในท้องเขาพวกเขานอกจากไฟเท่านั้นและในวันกิยามาฮุอัลเลาะห์จะไม่ทรงพูดกับเขาและจะไม่ทรงทำให้พวกเขาบริสุทธิ์และพวกเขาได้รับการลงโทษอันเจ็บแสบ อายะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชนเหล่านี้คือผู้ที่นำเอาแนวทางที่ถูกต้องไปแลกเปลี่ยนกับแนวทางที่หลงผิดและเอาการอภัยโทษไปแลกเปลี่ยนกับการลงโทษพวกเขาช่างทนต่อไฟนรกเสียที่ไกล อายะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนั่นก็เพราะว่าอัลเลาะห์ได้ทรงประทานคัมภีร์ลงมาพร้อมด้วยสัจธรรมและแท้จริงบรรดาผู้ที่ขัดแย้งกันในคัมภีร์นั้นย่อมอยู่ในการแตกแยกที่ ห่างไกล ครับ ดังนั้น ผู้เป็นเจ้าของเครื่องหมายรับรองการค้าตาฮาลาน ได้กระทำการฝ่าฝืนบทบัญญัติในคัมภีร์อัลกุรอานที่บัญญัติห้ามมิให้มุสลิมทุกคนประกอบอาชีพที่ไม่สุจริต ไม่ว่าส่วนหนึ่งส่วนใดของกระบวนการอาชีพนั้นๆเช่นการเรียกเก็บเงินจากผู้ประกอบการและอื่นๆตามตามความจริงที่ปรากฏ ข้อหกเป็นเหตุให้ปวงชนชาวไทยได้รับทุกขเวทนาทั้งทางจิตใจ และการดำรงชีพในชีวิตประจำวัน ด้วยค่าใช้จ่ายที่ต้องซื้อสินค้า ผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นที่ติดตาฮาลาลทำให้ราคาแพงขึ้นเกือบ สองแสน ผลิตภัณฑ์รายการ มูลค่าที่สูญเสียหลายแสนล้านบาทต่อปีทุกปี อันเป็นต้นทุนแฝง